มาธิการต่างประเทศสภาผู้แทนราษฎร ก็ได้ติดตามมาตรการควบคุมการเดินทางเข้าออกระหว่างประเทศไทยเมียนมาที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ ที่อาคารด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก คณะกรรมาธิการต่างประเทศสภาผู้แทนราษฎรนำโดยนายจักรพันธ์พรนิมิตรรองประธานคณะกรรมการต่างประเทศคนที่ 1 พร้อมคณะ ก็ได้ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 ค่ะ โดยมีนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องร่วมให้ข้อมูล
ซึ่งจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ก็มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จังหวัดตากมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเพิ่มมาตรการเข้มงวดในการเข้าออกตามจุดผ่านแดน เพื่อเป็นการลดโอกาสการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 เข้ามายังประเทศไทย ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดตากได้มีการออกคำสั่ง เรื่องระงับการเดินทางเข้าออกของบุคคลณจุดผ่านแดนถาวรกำหนดกรณียานพาหนะไม่เกิน4ล้อขนส่งสินค้าข้ามแดนณจุดผ่านแดนสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 อนุญาตให้มีพนักงานขับรถได้จำนวน1คนเท่านั้น และต้องผ่านการตรวจคัดกรองโรคโควิด -19 จากเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อ ประจำด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศณจุดผ่านแดนสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 ในส่วนของพรมแดนที่ติดกับประเทศเมียนมาก็ได้มีการเพิ่มมาตรการเฝ้าระวังควบคุมป้องกันการลักลอบข้ามชายแดน โดยมีการจัดกำลังส่งเจ้าหน้าที่ร่วมกันนะครับ ทั้งหน่วยงานทหารตำรวจด่านตรวจคนเข้าเมืองด่านศุลกากรฝ่ายปกครองและสาธารณสุข เพื่อเป็นการป้องกันและเฝ้าระวังไม่ให้มีการลักลอบข้ามแดนในทุกช่องทาง